เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน BigTalk BigStory
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่คือรายการ BigTalk BigStory นะครับ กลับมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แล้วก็จะเจอกันไปเรื่อยๆ ถ้ามีสถานการณ์อะไรที่เร่งด่วนเข้ามานะครับ เป็นเรื่องที่เราต้องนำมาคุยกันนำมาพูดถึงกันตลอดทั้งวันนะครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะครับ ต้องจับตาอย่างไม่กระพริบตาเลยทีเดียว เพราะว่าดูจากตัวเลขที่แถลงออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะดีใจได้กับมาตรการที่ทางรัฐบาลพยายามเข้มงวดกับประชาชนในประเทศนี่นะครับ เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราไปทักทายกับผู้ร่วมรายการกับผมอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งอยู่ด้านนอกไปประจำการอยู่ที่กระทรวงการคลังนะครับ คุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง หรือคุณเกลี้ยงนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณเกลี้ยง
สวัสดีครับคุณสมชัยบุญเหลือครับ
แหมวันนี้คุณเกลี้ยงอ่าอยู่ที่กระทรวงการคลังมีเรื่องตื่นเต้นนะฮะ
ครับครับครับมีเรื่องตื่นเต้นนิดหน่อยครับ <laughs> ครับผม
คุณคิดว่านิดหน่อยนะฮะคนไปผูกคอตายกินยาตายหน้าหน้ากระทรวงนี่ถือว่านิดหน่อยเหรอฮะ
อ่าก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ครับกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอ่ามีการเลียนแบบกัน
อ๋อ อ๋อคุณ
<laughs> ครับผม
คุณอยู่ข้างนอกอาจจะเจอเยอะไหนเจอม็อบบ้างเจอคนมาประท้วงบ้างเจอคนกินยาตายบ้างก็มองเป็นเรื่องปกติไปนะฮะคือปกติในที่นี้คือว่าเจอเจอข่าวบ่อยไงแต่สำหรับผมแล้วเห็นเห็นกรณีแบบนี้แล้วก็ถือว่าน่าตกใจนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ ครับผม ครับผม อ่ารุนแรงใช่ไหมครับ
ถึงขนาดมากินยาตายเพื่อประท้วงรัฐบาลเพื่อประชดรัฐบาลเพราะว่าลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน แล้วไม่ได้เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่จริงๆก็อย่างที่คุณเกี้ยงเคยบอกแฟนเพจเราบอกคุณผู้ฟังว่าจริงๆแล้วควรจะตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนบางบางทีอาจจะยังไม่ได้
ครับผม
เอส เอ็ม เอส ส่งกลับเข้ามา ก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาความจริงเนี่ย
อ่าฮะ ครับผม
ต้องตรวจสอบให้ชัดไม่งั้นจะเหมือนกับคนที่กินยาวันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับคุณเกี้ยง
ครับผม ครับผมได้ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยขอรายงานสถานการณ์ที่เราตั้งหัวไว้วันนี้ก่อนว่าสัญญาณบวกที่มีผู้ติดเชื้อต่ำสิบครั้งแรกเนี่ยก็ขอรายงานสถานการณ์ทั่วไปนิดหนึ่งนะครับบางทีแฟนเพจเราอาจจะทราบแล้วตั้งแต่เช้านะครับคือวันนี้คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินเป็นโฆษกศูนย์สคบก็มาแถลงฟังแล้วน่าชื่นใจครับคุณเกี้ยง เพราะว่าพบผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยวันนี้เก้ารายเองนะครับ
ครับผมใช่ ครับ
เก้ารายถือว่าต่ำสิบในรอบหลายๆวัน
โอ้โฮ โอ้โฮ
เพราะว่าเราไม่ได้เห็นตัวเลขแบบนี้มานานมากนะฮะ
ครับผม
เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วโอ้โหชื่นใจนะครับเพราะว่า
ครับผม ครับ
ตัวเลขก็หวังว่าจะต่ำลงแบบนี้เรื่อยๆจนกระทั่งถึงศูนย์นะฮะและก็
ใช่ครับ ใช่
ไม่มีเลยนะฮะตัวเลขสะสมอยู่ที่
ครับผม
สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับส่วนผู้ป่วยรายใหม่ที่บอกว่าเก้ารายเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดทั้งสิ้นวันนี้ที่กทมไม่พบผู้ติดเชื้อเลยนะคุณเกี้ยงก็ดีใจด้วย
ใช่ครับ กทมเป็นวันแรกที่ไม่มีพบผู้ติดเชื้อครับ
ใช่แล้วก็ผู้ที่ เก้ารายเนี่ยเป็นผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ยืนยันว่าติดเชื้อรายก่อนนะฮะสามรายเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ที่
อ๋อ
<coughs> ยะลาแล้วก็อยู่ที่ <coughs> ขออภัยฮะอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับสามรายแรกส่วนอีกสี่รายหลังเนี่ยฮะอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับเป็นการค้นหาเชิงรุกของเจ้าหน้าที่นะครับเจอในชุมชนอยู่ที่ยะลาสี่รายบวกกับสามก็เป็น
อะฮะ ครับผม อะฮะ
<coughs> เจ็ดรายส่วนอีกสองรายก็คือเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับก็รวมเป็นเก้ารายด้วยกันนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ทั่วไปที่ผู้ติดเชื้อลดจำนวนลงซึ่งก็ตรงนี้แหละอย่างที่เราก็นำมาสู่สิ่งที่เราคุยกันวันนี้คุณเกลี้ยง
ครับผม
เพราะว่าสคบเนี่ยวันนี้เขาก็ประชุมแล้วก็จะเสนอมาตรการผ่อนปรนในมาตรการที่มันเข้มงวดที่เราบอกว่ามันเข้มงวดเนี่ยจะมีการผ่อนปรนลงเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่หลายๆภาคส่วนเขาเรียกร้องใช่ไหมคุณเกลี้ยงว่าให้ผ่อนปรนมาตรการลงเนี่ยฮะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นหลาย ๆ ภาคส่วนเรียก เอ่อ เรียกร้องมากครับ
ครับ
อันนี้ วันนี้ก็คือ สรุปแล้วก็คือยังคงพรกฉุกเฉินพรุ่งนี้ใช่ไหมครับยังคงพรกฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ
ใช่ใช่ ก็ก็คือสคบก็เสนออย่างนั้นแหละแต่ว่าทุกทั้งหลายทั้งปวงไอ้มาตรการต่างๆด้วยที่เราคุยกันเนี่ยคือก็ต้องเข้าครม.
ครับผม ครับ
รับทราบวันนี้อาจจะรับทราบแล้วเพียงแต่ว่าพอเข้าครม.สแตมป์หน่อยก็
ครับผม ครับ
ถือว่าเป็นมาตรการที่มีผลอย่างถาวรนะฮะ
ก็มีผล ครับผม
ก็อย่างที่คุณเกี้ยบอกก็คือเสนอให้อ่าคงพรกฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะแล้วก็
ครับผม
จะมีการเสนอให้ผ่อนปรนมาตรการต่างๆที่
ใช่ครับ
ประชาชนถูกบังคับอยู่ในขณะนี้หรือว่ามาตรการต่างๆที่มันเข้มงวดอยู่ในขณะนี้พรุ่งนี้สคบก็จะเสนอมาตรการต่างๆเนี่ยเข้าครม.
นะครับเพื่อให้ครม.ถ้าครม.เห็นชอบก็เป็นอันว่า
ครับผม
อ่าก็เป็นไปตามข่าวที่ทาง PostToday ได้นำเสนอวันนี้หรืออ่าที่รับรู้กันอยู่ในวันนี้นะครับ
ครับผม
คร่าวๆเนี่ยก่อนที่จะไปเรื่องไอ้เงินเยียวยาที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยผมพูดถึงมาตรการผ่อนปรนนี้กับคุณเกี้ยงฮะ
ครับผม
คือวันนี้เนี่ยคุณหมอทวีสินก็ออกมาแถลง
ครับ
เหมือนกันนะครับในประเด็นผ่อนปรนนี่แหละฮะโดย
ครับ
ที่ประชุมสคบนี่นะครับ อ่าซึ่งมีนายกเข้าประชุมด้วยเนี่ยนายกก็เป็นห่วงเรื่องผลกระทบต่อผู้ประกอบการที่มีรายได้น้อยไง จึงได้มอบหมาย
อา
และก็มอบนโยบายโดยกำหนดการผ่อนปรนมาตรการต่างๆเนี่ยออกเป็นสี่ระยะด้วยกันนะครับ
อืมครับผม
ระยะที่หนึ่งเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะระยะที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะที่สี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าแต่ละระยะเนี่ยจะมีการทบทวน
ครับ
ตามกรอบสิบสี่วันก็มาทบทวนครั้งหนึ่งถ้าระยะหนึ่งอ่าระยะที่หนึ่ง
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันดีขึ้นก็จะเพิ่มเป็นระยะที่สองเนี่ยก็ต้องสิบสี่วันถึงจะทบทวนหนึ่งครั้งตามการฟักตัวของโรคนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งทั้งทั้งหมดเนี่ย ไอ้มาตรการต่างๆที่จะมีการทบทวนเนี่ยเขาต้องเขานายกบอกว่าต้องคำนึงถึงปัจจัยด้านสาธารณสุขเป็นหลักนะครับแล้วก็นำปัจจัยด้านอื่นๆมาประกอบด้วย นะครับส่วนวิธีการดำเนินการเนี่ยเขาทำอย่างนี้นะคุณเกลี้ยง
ครับผม
ก็คือ พิจารณาจากประเภทกิจการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเป็นลำดับแรกนะฮะ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าการดำรงชีวิตก็ต้อง ดำเนินไปแต่ว่าก็ต้องเข้มงวดในการดำรงถ้ามีการผ่อนคลายมาตรการแล้วก็ต้องเข้มงวดด้วยโดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ย ถือว่า
ครับ
ขาดไม่ได้เลยนะ แล้วก็
ครับผม
กำกับให้กิจกรรมต้องประกอบด้วยหนึ่ง หนึ่ง การเว้นระยะห่างทางสังคม สอง การวัดอุณหภูมิ
ครับ
สาม มีแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเจลล้างมือ สี่ การกำจำกัดจำนวนคนในกิจกรรมที่เหมาะสม และสถานที่ส่วนห้าก็มีแอปพลิเคชันติดตามตัวหากเป็นไปได้หรือมีการลงทะเบียนนะครับและก็ให้ประเมินผลสัมฤทธิ์ทุกรอบ
อืม ใช่ครับ
อ่าทุกสิบห้า สิบสี่วันในหนึ่งรอบนะครับสิบสี่วันแล้วก็ควบคุมพื้นที่ให้ดี
ครับ
ซึ่งในที่ประชุมเนี่ยทางเลขาธิการสภาพัฒน์ในฐานะเป็นที่ปรึกษาของสคบก็เสนอแนวทางการผ่อนปรน โดยแบ่งประเภทธุรกิจออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคุณเกลี้ยง
ใช่ครับ
ประเภทธุรกิจสี่อย่างสี่ประเภทที่ว่าก็คือเป็นสีขาว นะครับสีเขียวสีเหลืองและก็สีแดง สีขาวเนี่ยคือมีความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นสถานประกอบการขนาดเล็ก
อือฮึ
ซึ่งอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นร้านขนาดเล็กที่ควบคุมได้อันนี้อยู่ในประเภทสีขาวนะครับ
ใช่ครับใช่
สีเขียวก็คือสถานประกอบการที่มีขนาดเล็กเหมือนกันแต่ว่ามีการติดเครื่องปรับอากาศ แต่ไม่ใช่ไม่ติดแต่เป็นพื้นที่มีพื้นที่ไม่มากเช่น
ติดแอร์ได้ ครับ ครับ
สถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้งอะไรอย่างนี้ฮะ
ครับผม
สีเหลืองนี่เป็นประเภทไหนฮะคุณเกี้ยง เอางี้ฮะสี
สีเหลืองนี่
อ่าเป็นพื้นที่ที่มีการติดเครื่องปรับอากาศจำนวนและก็มีคนอยู่เยอะ อันนี้เขาเขาคิดเป็นสีเหลืองนะ
ครับผม
อย่างเช่นโรงงานโรงงานอุตสาหกรรมที่คนมาทำงานในโรงงานแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศเนี่ยถือว่าเป็นสีเหลือง
ครับผม ครับผม
ส่วนสีแดงเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นสนามมวย สถาน
นะฮะ
สถานสถานบันเทิง แล้วก็ผู้ที่อยู่มีคนแออัดจำนวนมากนะฮะ
อือฮึ
อย่างห้างนี้เราเราก็น่าจะเป็น สีเหลืองนะ
น่าจะอยู่อันที่สี่
อันที่สี่ใช่ไหมมีความเสี่ยงสูง
ผมอ่าที่ มีความเสี่ยงสูงครับเพราะว่าติดแอร์แล้วก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีคนจำนวนมากเพราะห้างนี่ถือว่ามีคนจำนวนมากแออัดครับผม
อืม อืม ครับ ก็ถือว่าอยู่ในอยู่ในอยู่ในอ่าประเภทสีแดงถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับผม ประเภทสีแดงครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ยังไม่มีการพูดกันว่าอะไรอยู่ในอะไรฮะ
อืม
เพราะว่าห้างนี่ค่อนข้างเป็นธุรกิจที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อนและอ่อนไหวมากฮะเพราะว่า
ครับ
ตัวห้างเองอยากเปิดแต่
ครับ
ก็ไม่กล้าเหมือนกันนะก็กล้ากลัวกันอยู่นะครับผม
อืม อืม
ครับผม
<coughs> ก็ตอนนี้ก็คือ อ่า ถ้าดูตามหัวข้อเนี่ยก็ยังไม่ไม่ไม่ทราบที่ชัดเจนว่า อ่า อะไรอยู่ในสีไหนใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราก็พอจะอนุมานได้ว่า
อ่า พอจะอนุมานได้ใช่ครับ
สีเหลืองสีแดงสีเขียว สีขาวเนี่ยอะไรบ้าง เป็นอย่างนั้นเอง
ใช่ครับไอ้เล็กๆนั่นนะอ่าสีสีเขียวอย่างสีเขียวอ่าขนาดเล็กติดแอร์เนี่ยครับเราก็คงนึกถึงอ่าร้านเสริมสวยร้านตัดผมอะไรอย่างเงี้ยครับ barber อะไรพวกนี้นะครับก็คงจะอยู่ในอยู่ในอยู่ในสีเขียวใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อืม
สีเหลืองก็เป็นอุตสาหกรรมสีแดงก็อย่างที่คุณสมชายว่าครับผม
ครับ
ฮะเพราะว่าก็เป็นประเด็นที่พูดกันมาตลอดนะครับเรื่องห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ที่คนขอกันมาก
ครับ ก็มีร้านตัดผมร้านตัดผมอาจจะอยู่ในสีขาวก็ได้ใช่ไหม
ครับ ร้านตัดผม
เพราะว่าเป็น อ่า มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันไง
ถ้าที่ไม่เปิดแอร์ ใช่ครับต่างจังหวัดก็ไม่ไม่ได้เปิดแอร์นะครับต่างจังหวัดก็บางทีก็ตัดกันโล่งๆใช่ไหมครับอยู่กัน
ใช่ใช่อ๋อเขาขมวดเลยว่าสีขาวถ้าเป็นถ้ามีความจำเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นสถานประกอบการต้องขนาดเล็กแล้วก็อยู่ในโล่งแจ้ง
แทบใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นร้านตัดผม
ใช่ครับโล่งแจ้ง
แล้วก็มีติดแอร์เนี่ยถือว่าไม่เข้าเข้าเกณฑ์นี้นะคุณเกี้ยงถ้าอย่างนั้น
อ่าต้องอยู่สีเขียวครับต้องอยู่สีเขียว
อ๋อเพราะเพราะว่าติดเครื่องปรับอากาศแต่พื้นที่ไม่มาก
ติดเครื่องปรับอากาศ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แล้วก็มีมาตรการกำกับได้ใช่ไหมครับก็กำกับได้ครับว่าจะให้เข้าคนเข้าไปตัดกี่คนนะไม่ให้เข้าไปออในร้านอะไรเงี้ยอาจจะนัดคิวนัดอะไรครับ
ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมครับครับผม
ก็แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องมีอ่าสวมหน้ากากอนามัยต้องล้างมือต้องเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยก็คืออยู่ในมาตรการของเขานั่นแหละนะครับ
อ่า นะครับ ครับอันนั้นยังต้องปฏิบัติเข้มงวด
ครับ
ก็ นายแพทย์ทวีสินก็บอกว่าอันเนี้ยเรื่องเรื่องตัวธุรกิจเนี่ยนะฮะตามที่ว่าเป็นข่าวว่าเป็นมีจะเปิดห้างจะเปิดร้านตัดผมร้านเสริมสวยเนี่ยก็ยังยืนยันเนาะคณะท่านนายกเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดกันถึงลึกขนาดนั้น
ครับ อืม
แต่จะได้ได้ให้สภาพัฒน์เนี่ยไปคุยกับผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ย
อืม
ซึ่งอย่างที่เราตามกันมาที่คุยกับทาง ภาคอุตสาหกรรมทั้งหอการค้าอุตสาหกรรม อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้ไปประชุมตอนบ่ายเนี้ยบ่ายบ่ายที่ผ่านมา
ประ
ว่าจะเปิดอะไรบ้าง
ประชุมเสร็จยังฮะตอน
คุณคิดว่าคุณ
ตอนนี้น่าจะประน่าจะประชุมเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่าผมอ่าคุณหมอทวีสินก็บอกว่าก็ให้ประชุมให้ละเอียดว่าจะเอาอะไรบ้างถ้าประชุมไม่ทันถ้าประชุมทันก็ให้เสนอคม.พรุ่งนี้ถ้าไม่ทันก็ยังไม่ต้องเสนอผมก็
อ๋อ
ในความในในการประเมินของผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าตอนนี้สภาพัฒน์กับอุตสาหกรรมเองเนี่ยจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ คุณต้องในเมื่อคุณเป็นผู้ตัดสินใจเนี่ยคุณก็เท่ากับว่าคุณก็ต้องรับความเสี่ยงเหมือนกันนะฮะในการตัดสินใจเพราะว่าถ้าสิบสี่วันไปแล้วคุณนายแพทย์ทวีสินบอกชัดเจนว่าถ้าทดลองเปิดสี่วันแล้วสมมุติว่า
ครับ
อ่าพรุ่งนี้คม.เสนอคม.ว่าเปิดนั่นเปิดเปิดอ่าประเภทนั้นประเภทนี้ใช่ไหมครับพอเปิดไปปุ๊บสิบสี่วันแล้วถ้ามันไม่มีปัญหามันก็เดินต่อไปได้ตาม
ครับ
step ที่สองอย่างที่คุณสมชัยว่า
ครับ
แต่ถ้ามันเดินต่อไปไม่ได้คือมันพบผู้ติดเชื้อ
อืม
มันต้องหยุดทันทีคุณหมอใช้คำนี้เลยนะครับและย้ำหลายครั้งมากว่าต้องหยุดทันที
อืม
อ่า
ครับ
นั้นผมก็ว่าสภาพัฒน์ค่อนข้างกดดันมากโดยเฉพาะและผู้ประกอบการเองก็ค่อนข้างกดดันมากนะครับ
ครับก็ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไอ้มาตรการที่ถ้าผ่านครม.พรุ่งนี้แล้วเริ่มทดลองใช้เนี่ยบังเอิญในช่วงสิบสี่วันถ้าพ้นสิบสี่วันไม่มีผู้ติดเชื้อนั่นก็หมายถึงว่าระยะหนึ่งผ่านระยะสองผ่านแต่ว่าภายในระยะหนึ่งระยะสองเนี่ยถ้าเกิดมีผู้ติดเชื้อมาคั่นกลางสักคนสองคนเนี่ยก็ถือว่าต้องต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยถ้าอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าครับว่า ครับ ครับผม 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 ให้หยุดเลยนะครับ
หยุดเลย
คือให้หยุดให้ให้หยุดให้หยุดเลยนะครับถ้าพบผู้ติดติดเชื้อ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะพบผู้ติดเชื้อขนาดไหนอ่าอะไรเงี้ยซึ่งอ่าเขาคงต้องคุยกันอีกทีว่ามันมีความอัตราเร่งอะไรขนาดไหน
อืมอืมอืม
ซึ่ง
ครับ
ซึ่งอ่าถ้านั้นภาคอุตสาหกรรมก็ต้องคิดดูให้ดีนะครับเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวตราบาปจะโยนกลับมาที่ภาคอุตสาหกรรมนะฮะเพราะว่าตอนนี้โอเคในฝ่ายคุณหมอก็ยังไม่อยากให้เปิดถูกไหมครับโอเคก็แต่ก็เห็นใจภาคธุรกิจว่าต้องเปิด
ครับ อืม
ก็เจอคนละครึ่งทางก็ให้คุยกันถูกไหมครับอ่าตอนนี้เราพบผู้น้อยแต่เมื่อคุณเปิดธุรกิจไปคุณตัดคุณเสนอนะคุณเปิดนี่นะคุณคุมได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าธุรกิจต้อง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 คิดว่าตัวเองคุมได้ด้วยนะครับ
อืมใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเปิดเพื่อให้ตัวเองขายของได้
อ่า ใช่ครับแล้วก็โยนโยนไปว่าเฮ้ยนี่ไงรัฐบาลให้เปิดตอนนี้จะเกิดการโยนกันไปโยนกันมาอ้าวรัฐบาลสั่งให้เปิดอ่าอันนี้รัฐบาลบอกอ้าวเฮ้ยให้คุณไปคิดมาว่าคุณทำอะไรได้
ใช่ ครับดังนั้นทั้งระบบเลยอ่า
อ่า ทั้งระบบต้องช่วยกัน
สถานประกอบการทั้งทั้งระบบต้องช่วยกันถ้าว่าอ่าส่วนใดส่วนหนึ่งทำให้เปิดแล้วมีการติดเชื้อขึ้นมาผมทั้งทั้งระบบก็ต้องปิดอีกเหมือนเดิมไอ้ตรงนี้ถือว่าถือว่าต้องถือว่าเป็นความรับผิดชอบด้วยร่วมกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอ่าฮะ
อ่า
นั้น point เอ่อ point ใหญ่ของวันพรุ่งนี้ก็คือว่าเอ่อร้านตัดผมร้านเสริมสวยเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเอ่อคิดว่าน่าจะผ่าน
ครับ
แต่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมว่า เป็นเรื่องที่น่าลุ้นมากนะครับว่าจะทำยังไง
อืม
เพราะก่อนหน้านี้ทางผู้ประกอบการเนี่ย ทางผู้ประกอบการทางสภาหอการค้าเนี่ยเคยเสนอว่าจะทำแอปพลิเคชัน
ครับ
อย่างที่ผมเคยคุยกับคุณชัยว่า อย่างมีหัวข้อหนึ่งใช่ไหมครับที่บอกว่า ระยะห่างวัดอุณหภูมิล้างมือจำกัดคนเข้าแล้วก็มีแอปพลิเคชันตามตัวหมายความว่าเราไปเข้าห้างเนี่ยเขาจะใส่แอปพลิเคชันตามตัวเราไว้เลยนะครับ
ครับ อืม
เอ่อตอนตอนตอนที่ทางทางผู้ประกอบการเนี่ยเสนอแต่ ผมไม่แน่ใจว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ทำเสร็จยัง แล้วสามารถที่จะติดตาม
ครับอาจ
track เราได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
อาจ อาจจะเป็นข้อเสนอขึ้นมา
ครับผม
แต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงการทำแอปพลิเคชันก็ได้ ไอ้ตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
ก็อาจจะ
ใช่ครับ
ต้องรอติดตามดูก่อนว่า เออ หลังจากนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไร แต่ว่าเรื่องสำคัญคือพรุ่งนี้ต้องติดตามสองเรื่องหลักว่า
ใช่
จะต่อพรกฉุกเฉินไหม ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆไหม
ครับผม
ถ้าเป็นไปตามอย่างที่เราคุยกันวันนี้คือสองเรื่องผ่านเนี่ยก็ถือว่าผ่อนเริ่มเริ่มที่จะมีมาตรการผ่อนปรนขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับการผ่อนปลนก็จะไม่ใช่การผ่อนปลนก็จะอยู่บนความตึงเครียดนะครับผมว่าไม่ได้อยู่บนความรีแลกซ์นะ
ครับ อืม เพราะใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมแต่ช่วงที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมาตัวเลขหลักต่ำยี่สิบเรารู้สึกเราค่อนข้างรีแลกซ์ขึ้นใช่ไหมวันนี้เรารู้สึก
ทุกคนทุกคนดีใจใช่ไหมวันนี้พอเก้ายิ่งดีใจใหญ่
อ่า โอ้วันนี้ต่ำสิบนี่รู้สึกแบบโอ้ใจพองโตเลยใช่ไหมครับ
แต่อย่าลืมว่าเราต้องย้อนกลับไปดูวันที่เราติดเชื้อคนคนครั้งแรกหนึ่งคนเนี่ยโหเดือด คือคนทั้งประเทศก็ใจหายใจคว่ำไป เราต้องนึกไปถึงจุดนั้นด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่า
ใจหายใจหาย อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าต่ำสิบแล้วเริ่มดีใจเริ่มที่จะทำนู่นทำนี่โดย
ใช่ครับ
ตามใจตัวเองอะไรอย่างนี้ฮะ
นั้นผมผมผมว่าพอถ้าครม.อนุมัติให้ผ่อนปลนได้มันจะกลับไปสู่ความตึงเครียดแน่นอนว่ากดดันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
<laughs> มันจะเกิดการลุ้นรอบใหม่
ครับอ่ะแต่แต่ว่าที่เครียดมากกว่านั้นน่ะที่กระทรวงการคลังฮะวันนี้คุณเกลี้ยง
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆมีคนมากินยาตายหน้ากระทรวงการคลังเนี่ยฮะ
<laughs> ครับผม ก็ยังเป็นเรื่องของ ห้าพัน นะครับเรื่องห้าพันเรื่อง
ห้าพันบาท
ห้าพัน เยียวยาห้าพัน
ครับ
ครับ
อืม
ก็ ห้าพัน เนี่ยก็ยังมีการมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีทุกวันนะครับประปรายแต่ว่าวันนี้เกิดความรุนแรงนิดหน่อยเผอิญว่ามีมีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนหลังนี้ก็เปิดเผยชื่อนะครับ
ครับ
ชื่อคุณ ชื่อคุณอัยการบูประเสริฐนะครับอายุห้าสิบเก้าปี
ครับ
อ่า อ่าคุณผู้หญิงคนนี้ก็มาก็พูดง่ายๆเข้ามาประท้วงนะฮะว่า
อ่าฮะ
ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน นะครับแล้วก็
ครับ
ก็มีการ ลักษณะเหมือนกินยายาพิษนะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้ เป็นยาเบื่อหนูหรือยาอะไรทุกอย่างเนี่ยฮะกินไปกับน้ำ
สรุปสรุปเลยว่าตอนนี้คือไปโรงพยาบาลแล้วก็
นะฮะ ไปโรงพยาบาลแล้วก็
อาการปลอดภัยแล้วใช่ไหมอาการปลอดภัยแล้ว
เวลาเกิดประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็ไปโรงพยาบาลประมาณบ่ายโมงแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็อยู่ในภาวะปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้ว
อ่าก็ยืนอ่าปลอดภัยแล้วนะครับ
ครับ นั่นน่ะสิแล้วหลังหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยข่าวเนี่ยประโคมกันใหญ่โตเลยคุณเกี้ยงว่ามีคนมาประท้วงรัฐบาลกินยาตายหน้ากระทรวงการคลัง
ก็ทาง
แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวมาอีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้า คนเนี้ย ได้เงินแล้วหลังจากที่กินยาเพื่อประท้วงรัฐ
อ่าใช่
แล้วก็อยู่ๆก็ได้เงิน
ใช่
เหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมต้องกิน ต้องฆ่าตัวตายประท้วงเหรอถึงจะได้เงินอะไรตรงนี้ครับคุณเกี้ยง
ที่จะได้ใช่ครับใช่
อ่า
ใช่อย่างที่คุณชายว่าครับข่าวก็เอ่อเอ่อคนก็ในสังคมก็รู้สึกอย่างนั้นเพราะว่า
ครับ
อ่าอย่างที่ผมไทม์ไลน์ให้ดูอะฮะคือคุณผู้หญิงคนนี้มาเที่ยงใช่ไหมครับบ่ายเข้าโรงพยาบาลถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
บ่ายโมงไปที่โรงพยาบาล แล้วประมาณประมาณสักประมาณบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงกระทรวงคลังก็แถลงเรื่องนี้ออกมาว่าคุณ
ครับ
เปิดเผยว่าชื่อคุณอัชการอะไรเนี่ยอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยได้มาลงทะเบียนแล้วแล้วก็ระบบเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วและระบบเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนสถานะของคุณ อัยการอัยการเนี่ยนะครับจากจากขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเป็นผู้ได้สิทธิ์รับเงินเนี่ยเมื่อตอนหกโมงเช้า
อ้าว เขามาก่อนหกโมงเช้าไม่ใช่เหรอฮะ
อ่ะไม่ครับเข้ามาประมาณเที่ยงครับเข้ามาประมาณเที่ยงครับ
ใช่ แต่เขาอาจจะไม่ได้ดูใน
ไม่ได้ดูในระบบแล้วก็คือในในอ่าในยังดูอ่าในระบบเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่ได้แล้วมันอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าสถานะอะไรครับ
อ๋อ คือตัวเขาก็ยังไม่
จนกว่า
ก็คือตัวเองไม่ทราบว่าตัวเองนี่ได้เงินแล้วไม่ทราบก็เลยมา
อ่ะใช่ครับ ยังไม่ทราบเพราะว่าเอส
อ๋อครับ
เอ็ม เอสล่าสุดเนี่ยก็คงยังยังอยู่ในสถานะของ ของการว่าอ่าขอข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากนั้น
ครับ
อ่ายังไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าท่านได้ผ่านการรับเงินแล้วอ่ะ
ครับ
ก็เลยมามันเป็นช่วงเวลาที่คาบต่อคาบเกี่ยวกันพอดีพอดิบพอดีครับ
ครับ อืม
แต่สังคมก็เข้าใจว่าไปอย่างนั้นทางทางกระทรวงคลังสังคมก็เข้าใจว่าเอ๊ะเนี่ยพออย่างที่คุณสมชายว่าอ้าวมากินยาประชดตอนเที่ยงอ่ะตอนเย็นได้เงินเลยถูกไหมครับ
อืม ครับ ครับ
อ่าทางทางกระทรวงคลังก็เลยพยายามชี้แจงว่าไม่ใช่ คุณคนนี้ผ่านตั้งแต่หกโมงแล้วเกิดความไม่เข้าใจระบบยังไม่ได้นั่นครับก็
ครับ อืม
ก็ต้องใช้ดุลพินิจอ่าทั้งสองด้านนะครับผมว่าครับก็คือ
ครับ
เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับก็ไม่อยากให้สังคม
ครับ
อ่า แต่ว่าตอนนี้สังคมก็ค่อนข้างสับสนใช่ไหมครับ
คือไม่ใช่กลัวว่าจะเป็นลัทธิเอาอย่างไง
คุณสมศักดิ์
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องต้องมาแอคชั่น
ใช่ครับ
ต้องมากินยาตาย ต้องปีนเสา
ใช่
ต้องอะไรถึงจะได้เงินเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็คือกระทรวงคลังก็เป็นห่วงมากก็เลยได้รีบชี้แจงนะครับแล้วก็ตอนเมื่อตอนสักประมาณห้าหกโมงเย็นเนี่ยทางท่านอุตมะก็ให้ทางผู้บริหารกระทรวงคลังเนี่ย
ครับ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเอ่อผู้หญิงคนนี้นะครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็
ครับ แล้วก็แจ้ง แล้วก็แจ้งว่า
นำกระเช้า
ได้ ได้เงินเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ได้เงินแล้วแล้ว
ความจริงแล้วเนี่ยถ้าติดตามข่าวสารดีๆครับคุณเกี้ยง
ส่วน ครับ
ผมอยู่กับข่าวต่างจังหวัดมาเยอะเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเราดูย้อนหลังไปวันสองวัน
ครับผม
สามสี่วันที่ผ่านมา หลังจากที่รัฐบาลบอกว่าจะให้เงิน ห้าพัน แล้วคนไม่ได้เนี่ย มีเกือบทุกวันเลยนะ ที่มีคนพยายามฆ่าตัวตาย
ใช่ครับ
เมื่อวานก็ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปีนขึ้นไปบน
ใช่
อ่า สะพานสูงที่ข้ามแม่น้ำป่าสัก เพื่อ
ใช่ไหมครับ
ประท้วงเหมือนกัน ที่ขอนแก่นก็กินยาฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าลงทะเบียนแล้วไม่ได้
ครับ
จริงๆแล้วเหตุการณ์แบบนี้มีมาเยอะแยะ ไม่ใช่ว่าเกิดจากกรณีนี้ที่เกิดขึ้นที่กระทรวงการคลังวันนี้วันเดียวนะคุณเกียง
เยอะแยะ ใช่ครับอ่า
ไอ้ตรงนี้ทางรัฐบาลรับรู้ไหมครับ ทางกระทรวงการคลังรับรู้ไหมครับว่าประชาชนเขาเดือดร้อนแบบนี้ถึงกับเขาต้องฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยฮะ เคย เคยได้คุยกับประเด็นนี้บ้างไหม
ความจริงกระทรวงคลังก็รับรู้นะครับแต่ว่าอย่างคุณสมชายว่าพอเกิดต่างจังหวัดเหมือนมันไกลตัวเองก็แล้วก็
ครับ
ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้มีถ้าผมจำไม่ผิดมีคนผู้ขับแท็กซี่คนหนึ่งใช่ไหมครับที่ผูกคอตาย
ครับ
ผูกคอตายแล้วคนนั้นเป็นวันที่มาประท้วงวันที่เกิดความชุลมุนวุ่นวายด้วยนะครับ
ครับ
อ่ามีรูปอยู่เขาอยู่ว่าเขามาเขาเป็นหนึ่งในผู้แต่เขาไม่ได้สร้างความวุ่นวายนะครับแต่เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มา
ครับ
แล้วเขากลับไปเขาก็ไปฆ่าตัวตาย
อืม
เรื่องนี้เราก็เคยถามรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยทราบไหมครับว่ามีในทางในก็ในทางกระทรวงคลังก็พยายามจะไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันนั่นมากครับ
ครับพยายามจะไม่พูดไม่พูดมากเพื่อไม่ให้ขยายผล
ก็เลยบอกว่าไม่ ไม่พูดใช่ครับคุณสมชายจะเข้าใจใช่ไหมครับไม่ไม่พูดไม่ให้ความเห็น
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ถ้าเราจะพูดกันตรงๆก็คือไม่ให้ความเห็น
ครับ
ไม่ให้ความเห็นกับเรื่องนี้แต่ว่าวันเนี้ย
กลัวไม่ ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดอะพูดง่ายๆว่าอย่างนั้น
ใช่ครับก็กลัวจะเกิดลัทธิเอาอย่างด้วยอะไรพูดด้วยก็แต่ว่าบางทีก็ต้องเห็นใจเขาอาจจะเดือดร้อนจริงมีความกดดันจริงใช่ไหมครับเพราะว่าทุกคนก็กดดัน
ครับ อืมอืมอืมครับ ครับ ก็ต้องเดือดร้อนจริงอะ ถึงขนาดเอาชีวิตเขาแลกเนี่ยก็ต้องเดือดร้อนแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้าไปดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ย
ใช่ไหมครับ
คุณเกลี้ยงมันมีข้อมูล อ่า วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะฮะ ที่อ่า
ครับ
หลังจากที่รัฐบาลมีมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือออกมาเนี่ย เขาไปดูข้อมูลค้นข้อมูลย้อนหลังเขาบอกว่ามีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นนะฮะ สามสิบแปดรายนะ ในจำนวน สามสิบแปดรายเนี่ย
โอ้โห
ยี่สิบแปดราย ถือว่าเสียชีวิตหมดเลย ส่วน สิบ รายเนี่ยไม่เสียชีวิต ซึ่งเท่ากับจำนวนเท่าๆตัวเลขพอๆกับจำนวนผู้ที่ติดเชื้อเลยนะ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าอย่างนั้น
โอ้โห
ผู้ที่ตายแล้วติดเชื้อ
ครับผม
อ่า โควิดตายอ่ะ อืม
ใช่ครับผมใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงคลังก็เลยต้องต้องต้องรีบมากแล้วก็อย่างคุณสมชายว่าวันนี้เป็นข่าวดังมากใช่ไหมครับเป็นข่าวดังมากเพราะว่าวันนี้มาถึงหน้ากระทรวงการคลังเลย
ครับ ครับ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนช่วงมาก็ไม่มีเจ้าหน้าที่
แล้วยิ่งดังดังไปใหญ่เนี่ยคือ ดังขึ้นเป็นสองเท่า คือพอกินเสร็จแล้วปุ๊บ ได้เงินเลยอะไรเงี้ย ก็ยิ่งดังเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
ได้เงินเลย
มันก็
ใช่ไหมครับถึง
คราวนี้ก็ถูกกระพือออกไปไง
ถึง ถูกกระพือไปถึงกระทรวงคลังจะมาแจ้งบอกว่าเฮ้ยสถานะของคุณผู้หญิงคนนี้ได้เปลี่ยนไปก่อนหน้าก่อนเที่ยงแล้วตั้งแต่หกโมงแล้วแต่ว่ามันก็สังคมก็สังคมก็ไม่ไม่รับฟังผมว่าสังคมก็ไม่รับฟังอะฮะสังคมก็จะเชื่อว่า
ครับ อืมอืม เชื่อว่าเพราะว่ากินยาแล้วทางรัฐบาลก็ยอมยอมจ่ายเงินเสียอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงๆแล้ว กินยา ใช่
อ่ะเอาเป็นว่า
ใช่ครับนั้นก็จะทำ
เอาเป็นว่ามาตรการต่างๆในการช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
ถึงวันนี้แล้วเนี่ยสถานะเป็นยังไงฮะตอนนี้
ก็ถึงวันนี้ใช่ไหมครับสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ได้รับเงินสี่ล้านเก้าประมาณห้าล้านใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ห้าล้านคนน่ะกลม
อ่าวันจันทร์กับวันวันสัปดาห์นี้จะมีคนเฉลี่ยได้รับวันละเจ็ดแสนราย
ๆ วันละ เจ็ดแสนรายนะฮะ
ใช่ไหมครับ วันละเจ็ดแสนรายใช่ไหมครับจะจ่ายเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์พอดีระบบเนี่ยจะจ่ายเงินออกไปไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็จะจ่ายเจ็ดแสนราย
อืม
เจ็ดเจ็ดห้าก็สามสิบห้าก็อ่าเนี้ยอาทิตย์สัปดาห์นี้ก็จะมีคนได้ประมาณสักสามล้านห้า
ครับ
สามล้านห้าบวกกับอ่าสี่ล้านเก้าก็ สามล้านห้า สี่ล้านเก้าก็แปดล้านของคนเก้าล้านแล้ว
ครับ
ครับผมครับผมถ้าได้ถ้าเป็นไปตามที่แม็กซิมัมไว้อ่าสิบสี่ล้านคนที่ขอครม.ล่าสุดใช่ไหมครับก็ประมาณก็ประมาณสักสองสัปดาห์ทุกคนก็น่าจะได้หมด
จากตัว อ่าฮะ ครับ อืมสิบสี่ล้าน
ถ้าศึกษาละ ดีสักประมาณสองสัปดาห์นะครับ
สิบสี่ล้านคนจะได้ อ่าทั้งหมด
สิบสี่ล้านคนถ้าคิดว่าเราเอายอดตัวนั้นตัวตั้งว่าได้สิบสี่ล้านคนเต็ม
อืม ครับ ครับ
นะฮะก็ภายในสองสัปดาห์ก็จะได้เพราะว่าสัปดาห์นี้ถ้าเจ็ดแสนก็จะวิ่งไปที่ประมาณแปดล้านแล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
สัปดาห์หน้าอีกสามล้านก็วิ่งไปแปดล้านก็สิบสองล้านแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับก็ใช้เวลาสักสองสามสัปดาห์นะครับทุกคนก็จะได้เงินหมด
ครับ อืม
อ่าแต่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงอย่างที่คุณสมชายว่าครับก็คือว่าลัทธิเอาอย่างเนี่ยผมก็เป็นห่วงมากนะครับในฐานะที่เป็นนักข่าวในพื้นที่เนี่ยอย่างพวกเนี้ยผมว่า
ครับ
อย่างพวกนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าจะมีไหม
อืม อืม ก็อย่าพยภาวนาว่าอย่าให้มีเลยนะครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่า
ใช่ครับภาวนาอยากให้มีเลยครับผมก็เป็นห่วงมากครับว่ากระทรวงคลังก็เป็นห่วงมากนะครับว่าจะมีอะไรแปลกๆที่เกิดความรุนแรงแล้วก็วันนี้ยังโชคดีนะครับว่ายัง
ครับ ช่วยทันใช่ไหม
โชคดีที่ไม่เสียมันจะยังช่วยช่วยเหลือได้ทันนะครับ
ส่งโรงพยาบาลทัน แล้วก็ล้างท้องทันก็เลยไม่เสียชีวิต
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ก็ก็ก็
ใช่ครับ
ก็อย่าเอาเป็นลัทธิตัวอย่างก็แล้วกัน เอาเป็นว่าท่านก็ตรวจสอบข้อมูลของท่าน
พยายามตรวจสอบนะครับใจเย็นๆครับโอเคมาผมว่ามามาได้นะครับมาขอความไอ้นั่นได้ครับแต่ว่า
ครับ
ถึงขั้นทำร้ายร่างตัวเองอะไรเงี้ยครับผมว่าชีวิตมีค่าครับ
ครับ
<laughs> ครับผม
ครับ เอาเป็นว่าฝาก อ่า คุณเกลี้ยงดูแลกระทรวงการคลังให้ดีนะ ดูแลประตูกระทรวงการคลังให้ดีนะ
พยายามพยายามพยายามครับช่วงนี้ครับช่วงนี้เอ่อก็ครับผมเวลาหมดแล้วใช่ไหมครับ
<chuckles> ใช่ ใช่ มี มีอะไรเพิ่มไหมฮะ
ไม่มีครับคืออยากจะบอกว่าช่วงนี้ก็ทุกคนเครียดนะครับเศรษฐกิจเอ่อจากโควิดนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ดี
อ๋อครับครับ ครับ
การเมืองก็ร้อนแรงนะครับ
ร้อนแรงเพราะว่า
การเมืองก็
เขาจะปลดจะปลดรัฐมนตรีคลังลูกพี่ของคุณเกลี้ยงอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ไหมครับคุณสมชาย ใช่ครับทั้งหัวหน้าพรรคว่าวันนี้ท่าน
เอาเป็นว่าเรื่องเรื่องนี้เรื่องใหญ่ต้อง ต้อง ต้องมาฟังคุณวิษณุเขามาให้วิเคราะห์ดีกว่านะ
ใช่ใช่ผม พรุ่งนี้คุณสมชายต้องพาคุณวิษณุมาวิเคราะห์เรื่องนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่คุณอุตตมะก็ยอมรับนะครับ
ครับ ยอมรับว่าตัวเอง
ก็ยอมรับว่า
อ่า เหมือนกับพยายามถูกบีบให้พ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั่นแหละใช่ไหม
ถูกบีบ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งนั่นมันก็หมายถึงว่าถ้ามีการปรับครม.คุณอุตตมะก็ต้องหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแน่ถ้าเป็นแบบนี้
เออใช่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 ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ครับ ทำงาน ทำงานไม่เป็นสุขอะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทำงานไม่เป็นสุขแล้ว เพราะ เพราะว่ามีคลื่นใต้น้ำทั้งไหนจากการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านไหนจะคลื่นใต้น้ำในพรรคอีก โอ้โห อีลุงตุงนังเลยถ้าเป็นอย่างนี้
เออใช่ครับใช่ครับก็เป็นเรื่องที่จับตานั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตาติดตามแบบคุณวิษณุนุ่นทองนะครับผมว่าเผ็ดร้อนแน่
<chuckles> ครับ อ่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะฮะ คุณเกี้ยงที่มาให้รายละเอียดนะครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นก็คือคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับ เป็น หัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday เราอยู่ที่กระทรวงการคลังทุกวันนะครับ วันๆก็จะเจอแต่เรื่องตื่นเต้นนะครับ วันนี้ตื่นเต้นหนักหน่อยเพราะมีคนมากินยาฆ่าตัวตายที่หน้ากระทรวงนะครับ เอาเป็นว่าติดตามการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีวาระการประชุมที่จะเสนอเข้าครม.หรือเปล่า ทั้งเรื่องมาตรการผ่อนปรน แล้วก็เรื่องที่ให้ ต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไป แล้วก็ทั้งสองเรื่องก็ล้วนมีความสำคัญที่ น่าติดตามแล้วก็กระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสิ้นนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ รายการเราเวลาหมดแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ Big Talk Big Story โดยทีมข่าว PostToday นะครับ ประมาณ หกโมงเย็น เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story